ว้าววันนี้เราก็มาเล่นกับแพะนะคะ
อุ้มหน่อย ขออุ้ม
เล่นกับน้องแพะน้อย
โอ้ยเก่งจังเลย
ครูไหวบอกว่า ครูไหวบอกว่าเพิ่งจะคลอดอาทิตย์ สองอาทิตย์ก่อนนี้
เบียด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 
เพิ่งจะถ่ายสองอาทิตย์ก่อนนี้ เอ้ยไม่ใช่เพิ่งจะถ่ายเพิ่งจะคลอด
โอ้เน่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 ออกมาแล้วนะ
อ๋อ นี่ไงนี่ไงออกมาแล้ว
นายอีกตัวหนึ่งอยู่ในนั้นน่ะ
อ๋อตัวนั้นสีดำใช่ไหมนั่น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  สีดำนะคะกำลังออกมาจากคอกตรงนั้น
อุ้ยอุ้ย
นี่ อีกตัวหนึ่งอยู่นี่ค่ะ
อืมทำไมหนูยังอุ้ย
อยู่นี่นะคะ
เตียนหมอยสวย
แหมชอบให้อุ้ม
อ๋อ
นี่ตรงโน้นตรงโน้น
หาเพื่อนไหม
อยู่ตรงโน้นอยู่ตรงโน้นน้องแพะน้อยที่คลอดใหม่ๆนะคะ โอ้โห พี่ปอยก็ มาอุ้มน้องแพะน้อยเล่นกับพี่ไหวนะคะ โอ้ต้องระวังนะบางตัวมันก็ชนนะ บางตัวก็ชนเหมือนวัว อันตรายด้วยเขาเขาก็แหลมอยู่นะถ้าเขาชนนะ ว้าว วันนี้ก็ออกมาเล่นกับน้องแพะด้วยนะคะ และตรงนี้ก็อยู่สถานที่เดียวกันกับที่คุณลุงมาทำกิจกรรมกับพี่น้องนะคะ เป็น อาคารโบสถ์ที่อยู่ใกล้ๆกับ ฟาร์มแพะนะคะ ป้าก็เรียกว่าฟาร์มแพะหรือบ้านแพะ เพราะว่าเขามีบ้านสองหลัง หลังหนึ่งอยู่ตรงโน้น เป็นบ้านที่ให้แพะขึ้นไปอยู่อาศัย แล้วก็เอาอาหารเม็ดใส่ไว้ให้ แต่ว่าก็ปล่อยเขาลงมากินธรรมชาติกินหญ้ากินอะไรนะคะอยู่ข้างล่างนี้ด้วย เขาชอบกินหญ้ากินใบไม้ด้วย อาหารเม็ดเขาก็กินนะคะ ว้าวนี่นี่ มาถ่ายน้องแพะน้อย กินหญ้าอยู่ตาม ทุ่งหญ้าเหมือนกันกับวัวกับควายเลยนะคะ กินเหมือนกันกับวัวเลยสำหรับน้องแพะ พาไปเล่นกับแพะน้อย อยู่กับพี่ปอยพี่ไหวนะคะตรงนั้น
มันมันแยงอ่ะ
นี่ หวัดดีอย่ามาชนยายเด้อ
หนูไม่ใช่แม่แพะนะจะมาดูดนมกัน
<laughs> โอ้ยตายแล้ว งัดออกมาด้วยถนำใบนมออกมา
นมเหี่ยวแล้วลูก
เห็นกระเป๋าปอย น่ารักจังเลยตัวนี้นี่
เฮ
ไม่มีนม้แล้วไอ้
ย อยากจะกินนมแม่
ไอ้ปมดูดกินเบิดเนี่ย
อยากจะกินนมแม่ นะ
โอ้ยหิวนมมาลูก
กินนมแม่
มาดูด
จะงามๆจัง
เอ้ยจะกินนมแม่
มันไม่แม่นแม่แพะเด้
เอ้ยนี่นะคะมาเล่นกับแพะ
นี่นี่
มาเล่นกับน้องแพะ
นี่นี่เนี่ยไอ้ตัวขาวๆเนี่ย
อันนี้
ถ้าคนนี้มันเป็นอีหยังกับวะ
เอออยากกินนมแม่
มันกินไม่ได้
<laughs>
อุ้ยนั่นนั่นนั่น
อ่าอยากจะกินนมแม่
นั่นนั่นวิ่งไปโน่นแล้ว
เฮ้
มันกินไม่ได้ลูก
ยนี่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  วันนี้เรามาเล่นกับแพะนะคะ
หิวนมเลยนี่
หิวแล้วเนี่ยคุณ
มาเล่นที่บ้านแพะเลย
คนเอวเนี่ย
จักตัวใดเป็นตัวใดนะ
เอ้า
เฮ้ยผู้ใดล่ะ
นั่นไงเขาจะไปกิน
โอ้ยคุณ คุณคุณคุณนอนอยู่คุณแม่มันวะ
เขาจะไปกินนมพี่
เอ้า นั่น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 เขา
ดูดูดูตัวนั้นจะมาไปไปขอกินนมเขาอ่ะ
นั่น
อ่า น้องเล็กอ่ะจะไปขอกินนมเขาเขาไม่ให้กินเขาบอกบอก
มาแล้วมาแล้วไม่ใช่แม่
ไม่ใช่แม่นะนั่นน่ะเป็นพี่ โอ้โห น้องแพะน้อยนะคะ ก็นี่ตามต้อยต้อยต้อย จะตามไปกิน ไปกินนมพี่ อันนั้นไม่ใช่แม่นะจ๊ะเป็นพี่จะไปกินนมพี่เหรอจ๊ะ มันกระดิกหางเหมือนหมาด้วยเนาะ นั่นเนี่ยนะ
สวัสดีค่ะ
มันก็
<laughs>
มันก็เธอกันนี่คือกันเนาะ
กระดิกกระดิกหางเหมือนเหมือนหมาน้อยเลย
ความรู้สึก ไม่รู้ว่ามันกินไม่ได้ลูก
เฮ้ยพูดถึงหมาน้อยก็คิดถึงลูกๆไหมทองนะคะ
อุ๊บ
จอมยุทธทั้งสาม
มาอุ้มหน่อยนะคะ
เมื่อเช้านี้ไหมทองก็กัดยายเพราะว่าเขาไม่อยากให้ยาย
ต้นบอกที่มันเหี่ยปล่อยนะอ๋ออีนี้นะ
แมนแมนตัวนี้นะ
อุ้มออกจากทางรถ
มันหิวแล้ว
ก็ กัดยายเลย
อุ่นแล้วให้อุ้มได้นะ
อืม
นี่
มันกินไม่ได้อะลูก่
แม
ไม่มีนมเลยอ่ะ
แม่
ไม่มีนมให้หนูแล้วเนี่ย
แม่
เอาน้องไหมโอ้คุณเพิ่นอยากเขา
อ๋อ
คือพากันอยากไปอัน
อยากไปอันทงที่เพิ่นสิเปิดประตูนะเพิ่นสิเอาออกโล่งกลางทง
ฟองโอ
อ๋อแสดงว่าเพื่อนเอาเฮ็ดขันไว้แล้วบัดนี้
เออเพิ่นขันไว้เพิ่นพันเอาออกค่ะมันปล่อยนี่มันสิไปน้ำทางตัวนั้น
คันแล้ว
อืมแต่
เพราะว่าตอนนั้นมันมันเป็นพระเจ้าโจ
ไปลงทง
โจสา ไปแล้ว
อ่าเพิ่นขุดสาใหม่
แสดงว่ารู้เวลาเลยเนาะ
เออคือช่วงบ่ายมันมันรอมันอยากไป
ท่านพ่อเพิ่นกัน
จากเวลาว่าเพิ่นสิมาปล่อยเบิ่งมึงทีหลังมันไป
อืมช่วงบ่ายเพิ่นสิปล่อย
โอ้จำกัดพื้นที่แล้ว
พุ่น
แสดงว่าบ้านหลังโน้นไปอยู่ไม่ได้ใช่ไหม
นี่ทางออกเพิ่นตัวนั้นของอีกอีกเจ้าหนึ่ง
ก็อยู่ได้
ของเพิ่นอืม ข้างนอกมัน
มันก็นอนอยู่หันก็มีซุ่มหนึ่งอยู่เทิงก็มี
เออผมขวดใหม่เพิ่นนั่นแม่ลูกอ่อน
แม่ แม่
อืม
เอ้ยแม
เพิ่น
พ่วงแม่ลูก่อ่อน
เออ
แม่
น่าจะถึงขวด
โอ้คนนั้นมีเขา
แม
อันนั้น่เกี่ยวกับเสียงคือคนเว้ย <laughs> จะเสียงคน
เออ แม
เอาคนนี้
่ แม่
นี่เขาเรียกว่า เคราแพะเนาะ
เข้าแพะ
เครานั่นน่ะเพิ่นน่ะมีเครามีเขา นั่นน่ะ
มีเข้าเคราเครา
เครา มันเดี๋ยวเดี๋ยว
แน่แน่แน่ตัวเล็กออกไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ้า ที่เขาจะว่าเคราเคราแพะ
โอ้ ยรู้จักแม่ด้วยนั่นน่ะน่ะไปแสดงว่าเป็นแม่ของเขาเห็นปะ
อ่าในตัวนี้
ลายคือกันไปแล้วนะมันดูดนม
มันรู้จักแม่เห็นไหมมันดูดนมด้วย
จำแม่เพิ่นได้แล้วมันสิไป
มันดูดนมแล้ว
เออ ไปกินนมนี่แสดงว่าเป็นแม่เขาจริง
เออ
แม่ก็เลียเห็นไหม
ตัวนี้แหละที่มันขอดนี่ตัวแม่
แสดงว่าแม่ไล่แล้ว
เออ
ตอนนั้น
เดี๋ยวอย่าไปไกลเพิ่นนั้นเด้อเพิ่นนั้นจะซนนะ
แม่มันบ่มีนมให้กิน
ที่ผูกนั่นบ่
ตัวผู้มันส้น
อืมอย่านะอย่านะอย่านะ
เอาไว้เคยเอาไปกิน
ดูน้องแพะน้อยกินนมพี่น้อง
มัน
ดูสิ
มันมักส้น
นี่ใช่ไหม
เหมือนเหมือนน้องหมาน้อยเลย เจอแม่ก็กินนมเลย อ่าเจอแม่ก็ดูดนมเลย
เออเอาผู้ใดสิไปใส่ละ
โอ้ย เห็นตอนแรกพอเจอแม่เขากระโดดใส่แล้วก็กินนมเลยไหม
นี่มันตัวขาวๆนี่คือจังใช่ปะ
เออตัวขาวนี่จำได้แล้วมือนั้นมันขอดนี่ตัวนี้ละที่ข่อยเอาน้องมันไปกิน
อืม <laughs>
นี่มันมีตัวนี้เออนี่ลูกมัน
อ๋อนี่ใช่ไหม
แล้วก็พอดีน้องมันออกแล้วเมื่อนี่มันมีหยังก็อยู่คอน่ะพอเห็นบ่ ตัวแม่น่ะมี
น้องเล็กหน่อยใช่ไหม
มีหนวดอยู่นี่แล้วก็มีอันนี้บ่นี่นี่สองอันอยู่นี่นี่นี่อยู่
เข้าเข้า
นี่น้องเล็กน้องเล็ก
หมองคอน่ะ นั่นเห็นบ่เป็นติง
อีหยัง
ไอ้
ติงอยู่หมองคอนี่เออ
น้องเล็กน้องใหม่
ตัวตัวอื่นบ่มีเลยมีเฉพาะตัวนั้นมันจะมีอยู่นี่
ยาน้ำแม่ไปละ
อืม
ที่สะดือมันก็ออก
เห็นจำไม่ได้เลยแม่เข้ามาของแม่ตัวใดแนวจื่อบ่ได้ละ
อืมบ่แห้ง ของของปอไว้ของปอไว้ก็ยังบ่ทันออกอยู่ จะได้ขาวถีบไปบ่อาจารย์จำก็บ่ได้ว่าจักตัวใดเป็นตัวใด
เฮ้จำบ่ได้
บ่แห้งบ่ได้เพิ่นแห้งบ่ได้
เสียงหยัง
เสียงคือตัดปึ๊ดแล้วก็เงียบเลย
จำได้แต่ว่าเพิ่นมีอิหยังน้ออยู่หม้องคอถ้าถ้าถ้าพ่อแสวงซี้ให้เบิ่งนี่ก็คือจื่อได้อะนะ
มองติงออกมาเนาะ
<laughs>
ตัวขาวน่ะบ่อาจารย์สีขาวบ่
มีทั้งสีขาวสีแดง
อืม
มันสิอันนี้เข้ามันแล้วก็
มีตัวหนึงนี่ที่บอกว่ามันขอดมือปอไว้มาที่ว่าได้น้องเมื่อกี้มีติงอยู่ขอนี่ ออกมา
อื
สองอัน
ม แต่แต่แต่ซุมนั้นมันคลอดโดนกว่านั้นเขาแสดงว่ามันจะคลอดนานกว่านี้ล่ะ
ลูกขาวๆ อ๋อต่อขอดนั่นตัวนี้
เออ
อันนี้ลูกขอดใหม่แต่ก็มันมีโอ้ตอนนั้นนะว่าเราซื้อมาใหม่ตอนมีติงขอ ระวังท้องมันนำเขา ปล่อยปล่อย เบิ่งนั่นท้องแบบใหญ่แบบอ้วนแบบเตี้ย
ใช่ล่ะ
ตัวนั้นว่ามันเตี้ยๆเอาท้องตัว เตี้ยๆท้องใหญ่ๆ
ว้าว พี่ไหวพี่ปอยก็พากันมาชม แพะ ยายเปียกก็ยืนอยู่มุมนี้เขาบอกว่าที่ล่ามเชือกเอาไว้นี่คือดุ ดุนะคะ คงจะไม่กล้าผ่านใกล้ไปใกล้ ว้าว พากันมาชมบ้านแพะนะคะ
เราซื้อมา เราซื้อมาตัวนี้เราเอาไว้ได้
ว้าว
น้องมากิน
สวยสวย
ตอนมาตอนมันอ่อนก่อนนั้น
เป็นบรรยากาศที่ดีดีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาชมบ้านแพะค่ะ